นี่คือนางเอกภาวนาชนะจิตนะครับเป็นปีที่2นะครับที่เข้าวงการนะครับ คุณภาวนานั้นเข้าวงการปี 2503 นะครับจากเรื่องแสงสูรแต่ว่าภาพที่ท่านกำลังชมอยู่ตอนนี้นั้นเป็นคุณภาวนาชนะจิต จากเรื่องสุริรัตน์ล่องหนนะครับคู่กับคุณอดุลดุลยรัตน์ที่อยู่ซ้ายมือนะครับ หนังเรื่องนี้ปี 2504 นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นภาพของคุณภาวนาที่หาชมได้ยากนะครับเพราะว่าหนังเรื่องแรกแสงสูรนั้น ไม่มีฟิล์มดูนะครับเรื่องต่อมาก็ไม่มีนะครับมีเรื่อง สุริรัตน์ล่องหนนะครับซึ่งออกเป็นแผ่นซีดีแล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นภาพจากฟิล์มนะครับจะทำให้เห็นความคมชัดนะครับเห็นความสวยของคุณ ภาวนาได้มากกว่าที่ดูจากแผ่น VCD นะครับและนี่ก็คือคุณภาวนาชนะจิต ภาพเก่าเมื่อ 62 ปีที่แล้วนะครับ จากหนังเรื่องสุริรัตน์ล่องหน ปี 2504 ครับ